ผู้หญิงที่ดีที่ผู้ชายไม่ควรเพิกเฉย ข้อ 1 ผู้หญิงที่ว่างเพื่อคุณเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณต้องการเธอเนี่ย คุณโทรไปหาเธอ เธอว่างเพื่อคุณเสมอ คุณนัดเธอไปกินข้าว เธอว่างเพื่อคุณเสมอ คุณต้องการจะปรึกษาอะไรเนี่ย เธอว่างเพื่อคุณเสมอ หนุ่มๆ อย่าได้เพิกเฉยผู้หญิงแบบนี้นะคะ คุณอาจจะคิดว่าผู้หญิงที่ว่างเพื่อคุณเสมอ ไม่มีอะไรทำเหรอ คุณอาจจะคิดว่าผู้หญิงที่ว่างเพื่อคุณเสมอเนี่ย เป็นผู้หญิงที่ราคาถูก คุณอาจจะคิดว่าผู้หญิงที่ว่างเสมอ ไม่มีเพื่อนเหรอ ไม่มีสังคมเหรอ แต่คุณรู้ไหมคะว่าการที่เธอเนี่ยว่างเพื่อคุณเนี่ยมันหมายความว่าเธอเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย เธอให้เวลากับคุณ และเธอวางหัวใจของเธอเนี่ยไว้ที่คุณเรียบร้อยแล้ว เธอ commitment คุณ 100% แล้ว เธออยากเจอผู้ชายที่เธอรักนั่นเองนะคะ เธออยากที่จะเห็นผู้ชายที่เธอรักเนี่ยมีความสุข เธอถึงว่างเพื่อคุณ ดังนั้นหนุ่มๆ อย่าเพิกเฉยผู้หญิงแบบนี้บ่อยๆนะคะ เพราะเธอคือผู้หญิงที่ดีที่เป็นเพชรล้ำค่าที่หนุ่มๆเนี่ยควรเก็บรักษาไว้ค่ะ ข้อ 2 ผู้หญิงที่รับสายคุณเสมอส่งข้อความไปก็ตอบกลับ ผู้หญิงที่ดีนะคะ ให้คุณเนี่ยสังเกตดูนะคะว่าเวลาที่คุณเนี่ยโทรหาเธอ เธอจะรับสายคุณเสมอ ถึงแม้ว่าตอนนั้นเธออาจจะติดธุระอยู่ใช่ไหมคะ เธอเนี่ยจะรีบโทรกลับหาคุณเมื่อเธอว่าง คุณส่งข้อความไป เธอตอบกลับเสมอนะคะ นั่นมันเป็นเพราะว่าเธอจริงใจกับคุณ เธอ commitment กับคุณ เธอรักคุณคนเดียว เธอมีคุณคนเดียวนะคะ ให้คุณเนี่ยลองสังเกตผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งนะคะ เวลาที่คุณโทรไป เธอไม่รับสายเลย เป็นผู้หญิงที่มีความลับ เป็นผู้หญิงที่มีลับลมคมใน ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ อ่านแล้วก็แบบเห็นข้อความแล้วเนี่ยก็ไม่ตอบอะไรเงี้ยค่ะ แล้วคุณเนี่ยจะเลือกผู้หญิงที่ตอบข้อความคุณเสมอ รับสายคุณเสมอ กับผู้หญิงที่ไม่ตอบข้อความ โทรไปไม่รับ คุณคิดว่าผู้หญิงแบบไหนดีนะคะ ดังนั้นอย่าไปเพิกเฉยผู้หญิงแบบนี้นะคะ เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่มีอะไรทำ เธอไม่ใช่ผู้หญิงที่รอคอยข้อความคุณ รอคอยโทรศัพท์คุณอย่างเดียว แต่เธอทำแบบนี้เพราะเธอรักคุณนั่นเองค่ะ ข้อ 3 ผู้หญิงที่เมื่อคุณต้องการเธอ เธออยู่ที่นั่นเพื่อคุณเสมอ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยมีเรื่องทุกข์ใจ เรื่องเศร้าใจ เรื่องปวดใจ มีปัญหา หรือว่าเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยว เธอจะอยู่ที่นั่นเพื่อคุณเสมอ เธอจะอยู่ข้างๆคุณเสมอนะคะ ถึงแม้ว่างานเธอจะยุ่งก็ตามนะคะ แต่เธอเนี่ยจะแบ่งเวลามาเพื่ออยู่ข้างๆคุณคอยปลอบใจคุณให้คุณเนี่ยปรับทุกข์ให้คุณเนี่ยได้ระบาย ทำให้คุณเนี่ยคลายเหงานั่นเอง ผู้หญิงแบบนี้นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีคุณค่ามากๆเลย หนุ่มๆเนี่ยที่เพิกเฉยผู้หญิงแบบนี้อาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นของตายแบบเพิกเฉยจะทำอะไรกับเธอก็ได้ คุณรู้ไหมคะว่าเมื่อคุณเนี่ยทำแบบนี้บ่อยๆ คุณเพิกเฉยเธอบ่อยๆเนี่ย เธอก็หมดใจจากคุณเช่นเดียวกัน หนุ่มๆเนี่ยจะรู้ค่าหรือว่าเสียดายผู้หญิงแบบนี้ก็ต่อเมื่อ ผู้หญิงที่ดีเดินจากคุณไปแล้วนะคะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณทำให้ผู้หญิงที่รักคุณ ผู้หญิงที่ดีเนี่ยเธอปวดใจ เธอเสียใจ เธอจะเดินจากคุณไปแบบไม่หันหลังกลับมาอีกเลยนะคะ และเมื่อนั้นแหละคุณจะเข้าใจความแตกต่างระหว่างน้ำร้อนกับน้ำเย็นนะคะ ดังนั้นแล้วอย่าทำให้เธอเนี่ยต้องเสียใจ อย่าทำให้เธอรู้สึกว่าเธอเป็นของตายนะคะ เธอเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่า ผู้ชายส่วนใหญ่นะคะ จะรู้ค่าของผู้หญิงที่ดีก็ต่อเมื่อสูญเสียเธอไปแล้ว ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้หนุ่มๆมีผู้หญิงที่ดีอยู่ข้างกาย จงเก็บรักษาไว้ให้ดีๆนะคะ ลองเช็คดูนะคะ 3 ข้อที่ครูนุชพูดมาเนี่ย แฟนคุณเนี่ยมีตามข้อที่ครูนุชพูดมาหรือเปล่า คอมเมนต์มาเล่าให้ครูนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูนุชค่ะ